สนับสนุนโดยพาแคร์เบสซี่แชมพูสระปิดผมขาว แค่สระก็เปลี่ยนสีผมได้ง่ายๆด้วยตัวคุณเอง
เอาละค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะ ราศีกันย์ค่ะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 สิงหาคมจนถึง 21 กันยายนเนี่ยนะคะคง
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ใจจดใจจ่ออยากฟังดวงแล้ว
ใช่ค่ะนะคะ คนเกิดราศีกันย์เนี่ยจริงๆดูเหมือนสบายนะ ดูเหมือนเบาๆนะคะ ราศีกันย์น่ะแต่ยังไงก็ตามปี 2556 นะคะ งานจะหนักมาก เจอพิษภัยทั้งหลายนะ พิษทั้งเศรษฐกิจนะคะ ถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองก็เจอพิษการเมืองได้ด้วยนะคะ มีอุปสรรคให้ต้องฝ่าฟันเยอะมากทีเดียว
อืม
ไม่ว่าจะทำงานอยู่ในองค์กรหน่วยงานไหนก็ตามนะคะ มันชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลย
อืม
บางทีอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันจะตกงานหรือเปล่า จะถูก
ค่ะ
lay off ไหมนะคะ มีแต่ปัญหาเรื่องคนรอบข้างได้ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ต้องบอกว่าศัตรูอยู่รอบตัวทีเดียวค่ะ
โอ้
ส่วนการเงินนะคะ การเงินถ้าไม่เป็นหนี้เป็นสินเนี่ย การเงินก็ยังถือว่าดีอยู่ การเจรจาต่อรองทางการค้าเนี่ยก็ดีนะคะ ดังนั้นต้องบอกว่าให้พูดเยอะๆ ต้องต่อรองค่ะ อยากได้เงินมากก็ต้องยิ่งพูดมากขึ้นและถึงจะได้นะคะ
ค่ะ
และมีโอกาสจะได้ซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่เข้าบ้านด้วย ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆ ซื้อบ้านที่ดินหรือว่ารถยนต์คันใหม่ก็ได้ด้วยนะคะ และก็ความรักนะคะ ความรักเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยมีความสุขนัก คนเกิดราศีกันย์อาจจะต้องพูดมากขึ้นแล้วในช่วงนี้ว่าเรารู้สึกยังไงนะคะ ให้บอกคู่ครองคนรักไปบ้าง ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยจะมีปัญหารักร้าวได้ด้วยค่ะ มันอาจจะต้องถึงขนาดแยกบ้านกันอยู่นะคะ และอาจจะจับได้ด้วยว่า
อืม มีกิ๊ก
คู่ครองมีกิ๊กหรือไม่ต้องบอกว่ารถไฟชนกันเลยไปเจอกัน้จังๆหน้าได้ด้วยนะคะ
นั่น โอ
วัว
และคนโสดนะคะ ความสัมพันธ์กับคนต่างเพศเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นขึ้นลงลงไปตามอารมณ์ เดี๋ยวเหมือนจะดีเหมือนจะเป็นแฟนกันได้ แต่เดี๋ยวก็เลิกกันอีกแล้วนะคะ เปลี่ยนคนใหม่อีกแล้วค่ะ
ค่ะ
สุขภาพก็ไม่แข็งแรงนักนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรง มีดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเล็กๆน้อยๆได้ด้วย อันนี้ก็พอชุ่มชื่นหัวใจนะคะ และอาจารย์แนะนำว่าอย่างนี้ค่ะ อย่าไปยุ่งกับปัญหาโดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ ของคนอื่นเป็นอันขาด เรื่องอะไรต่างๆก็ห้ามยุ่งค่ะ และแม้กระทั่งปัญหาเรื่องการเงินนะคะ เขามีปัญหาการเงินอยู่
อืม
หรือว่ามาขอให้เรารูดบัตรเครดิตไปก่อน เดี๋ยวจะใช้คืนทีหลังก็ห้ามเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นจะเดือดร้อนนะคะ
ค่ะ อืม
ไหว้ พระ ที่ชื่อว่าพระมงคลธรรมศรีไทยนะคะ ที่วัดธรรมมงคลค่ะ จะส่งเสริมดวงได้ดีทีเดียวนะคะ
ค่ะ
และถ้าอยากให้ดวงดีขึ้น นำสมาธิไหว้พระปฏิบัติธรรมบ้างนะคะ จะได้ดีขึ้นค่ะ
อืม
โดยเฉพาะเรื่องอารมณ์จิตใจนะคะ
ค่ะ
สีอ่อนๆหวานๆทุกเฉดเลยนะคะ จะเสริมดวงค่ะ หิน rose quartz ไข่มุกนะคะ โกเมน rhodonite rhodochrosite เนี่ยนะคะ จะทำให้ความรักดีขึ้น แล้วก็จิตใจอารมณ์ดีขึ้น มีคนเมตตาได้ด้วยค่ะ
นะคะ
นั่นคือราศีกันย์นะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไป
มาถึงราศีตุลนะคะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ค่ะ
22 กันยายนนะคะจนถึงวันที่ 21 ตุลาคมค่ะ
ค่ะ
ราศีตุลมันก็ยังคาบเกี่ยวกับราศีกันอยู่นะคะ ดังนั้นการงานก็เลยจะเหน็ดเหนื่อยมากขึ้น รับผิดชอบงานหนักขึ้นค่ะ แต่ก็เจ้านายก็ไม่ค่อยเห็นคุณค่าความสามารถนักนะคะ
โถ
ก็เลยต้องก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไปนะคะ
อืม
อย่าเพิ่งคิดอะไรให้มากนัก จะเจอทั้งดีและก็ทั้งร้ายนะคะ
เศร้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องดีๆมันก็มีค่ะ แต่ว่าเรื่องทำให้ปวดหัวหนักใจก็มีเช่นเดียวกันถ้าทำงานอยู่ในวงการศิลปะบันเทิงอาจจะไม่ดีนัก มีข่าวข่าวเช้าๆให้เสื่อมเสียได้ด้วยค่ะ
อืม ว้าว
ระวังจะถูกคนดิสเครดิตบ้างนะคะ ส่วนรายรับก็เหมือนกัน รายรับก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ถ้าปีที่แล้วดีเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าปี 255 ดี ปี 2556 ก็ต้องระวังหน่อยละค่ะว่า เงินจะติดขัดนะคะ ถ้ารับงานจ็อบเล็กจ็อบน้อยเนี่ยอาจจะพอได้เงินนะคะ แต่ว่าถ้างานใหญ่ๆอาจจะแป๊กได้ด้วยนะคะ
อืม
ความรักก็ต้องระวังค่ะ เพราะว่ามันร้อนรุ่มมากทีเดียวนะคะความรักไม่ค่อยลงตัว
อืม
โดยเฉพาะความแต่งงานอยู่กินกันมานานแล้วนะคะ มันจะรู้สึกเหมือนเบื่อนะ ไม่อยากจะอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ
น้ำพริกถ้วยเก่าอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
อันนี้หนูว่าไม่ใช่ราศีนี้ราศีเดียวแล้วมั้ง
<laughs> ค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะอ๋อแค่
แต่ยังไงก็ตามอย่างนี้ คนที่เลิกกันไปแล้วนะคะ คนที่เลิกกันไปแล้ว แล้วก็รออยู่ว่าเอ๊ะจะกลับมาคืนดีกันไหม มันมีโอกาสกลับมาคืนดีกันได้ด้วยนะคะ
อืม
อืม
ส่วนคนโสดเนี่ยยังไร้คู่อยู่ต่อไปค่ะ ยกเว้นว่าแฟนเก่านั่นแหละจะกลับมานะคะ มันก็ยัง
อ๋อค่ะ
พอให้ชุ่มชื่นหัวใจได้ด้วยนะคะ และก็ต้องระวังเรื่องปวดหัวไมเกรนจะกำเริบค่ะนะคะ อาจารย์แนะนำก่อนว่าให้ระวังในเรื่องของการ
อืม
จะพูดจาเจรจาหรือออกแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันจะไปขัดหูขัดตาผู้หลักผู้ใหญ่เข้านะคะ
อืม
เดี๋ยวเฉพาะในเรื่องการงานเดี๋ยวจะแป๊กได้ง่ายๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ไหว้พระที่เป็นหลวงพ่อดำนะคะ หลวงพ่อองค์ใหญ่ๆที่เป็นสีดำๆนะคะ จะเสริมดวงได้มากทีเดียวจริงๆมีอยู่เยอะนะคะ
อืม
หลายวัดนะคะ
ค่ะ
และก็บริจาคเงินซื้อโลงศพ ซื้อผ้าห่อศพ หรือไม่ก็บริจาคโลหิตก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ
อ่า
สวมใส่เสื้อผ้าพวกประเภทสีเหลือง สีทอง สีเบจนะคะ ช่วงนี้แหละจะเสริมดวงได้ค่ะ หินสีที่จะเสริมนะคะ ได้แก่พวกไหมทอง sunstone นะคะ amethyst แล้วก็พวกประเภท picture jasper หรือ bloodstone ก็ได้นะคะ
นะคะ ก็เดี๋ยวให้อาจารย์จิบน้ำสักครู่ค่ะในเบรกหน้าเดี๋ยวเรามา
ค่ะ
โถ
ต่ออีก2ราศีสุดท้าย
คุณบุ๋ม จนท้ายสุดแล้วแกเพิ่งจะให้อาจารย์จิบ
ค่ะ
อ่ะผ่านไปทั้งหมดเลยล่ะ10ราศีผ่านพ้นไปเลยอีก2 ราศีสุดท้ายเพราะว่าอะไรเพราะหลังจาก2ราศีสุดท้ายเนี่ยเราจะไปแอบถามดวงบ้านดวงเมืองกันด้วย
น้ำ โถ ตอนนั้นให้ฉันออกไปก่อนนะ
สำคัญ <laughs> เอาเป็นว่าสักครู่ค่ะ